สวัสดีครับ นี่คือต้นรัง ผมนำนำมาปลูกไว้ อายุก็ สามปี มุมนี้ ส่วนนี้ก็คือต้นพะยุง อายุก็สามปี ต้นรัง ต้นพะยุง ดูนะครับ ต้นเล็กนิดเดียว แต่มีอายุสามปีแล้ว และต้นนี้อีกต้นหนึ่ง คือต้นแดงอายุสามปี เขาจะถูกปลูกในที่ที่ ถ้ามองดูไปถัดเสารั้วตรงนั้นก็คือป่ายูคา ซึ่งเป็นต้นยูคาลิปตัสที่มีอายุมาหลายสิบปี ปลูกไว้ ติดกับต้นไม้ป่าพวกนี้ เขาจึงไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควร